สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดทุบของสุ่ม random ได้ของบนเกาะลอยฟ้าตอนที่ 3 กันต่อนะคะ ก็ส่วนวันนี้เราจะทุบได้ของอะไรกันต่อบ้าง ถ้าอย่างนั้นเราลองเข้าไปใน map กันเลยจ้า ว่าไงพี่เคน วันนี้อยากไปเกาะไหนหรอ
พี่เคนอยากไปเกาะเนเธอร์อ้อมมันอาจจะมีอะไรเจ๋งๆอยู่ก็ได้นะ
ก่อนจะไปเนเธอร์อยากตกลงไปข้างล่างปะ
ไม่อยากหรอกใครจะอยากตรงไปล่ะตายของหายหมดตัวเลยนะเนี่ย
เอามีปีกไม่ใช่หรอ ก็ซ้อมบินไง
เอ้ยเดี๋ยวก่อนมันบินได้ก็จริงมันจะไปขึ้นที่ไหนอ่ะ
ก็บินไปเกาะเนเธอร์ไง
เอ้ยมันลงอย่างเดียวมันไม่มีขาขึ้นนะ
ตีตั๋วขึ้นอย่างเดียวไม่มีลงนะ
อ้อมลองก่อนละกันมาเดี๋ยวพี่เคนส่งไป
ไม่เป็นไรเกรงใจ ก็วันนี้ค่ะก่อนที่เรานะคะจะไปที่เกาะเนเธอร์นะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาทำฟาร์มเก็บของแบบอัตโนมัติกันดีกว่าเนาะ เพราะว่ารู้สึกว่าถ้าเราทุบไม้ไผ่นะคะ
ว้าว
เราจะได้ของเยอะมากๆเลยแหละ แต่ว่าของมันจะเต็มตัวเร็วมากๆเลยนะคะแต่ว่ากะว่าเดี๋ยวเรานะคะจะทำระบบเก็บของไว้ในกล่องเลยดีกว่าเนาะ ถ้าอยากได้อะไรเนี่ยก็มาเปิดเอาในกล่องได้เลยนะคะ
แล้วก็แบบเนี้ยของมันหายเร็วกว่าปกติด้วยนะ
ใช่ของมันหายเร็วกว่าปกติด้วยอ่ะ ก็ตอนนี้นะคะเรานะคะต้องทำโพรงหรือว่าพื้นที่ว่างๆนะคะ ไว้ใต้ดินเนี่ยให้กว้างๆหน่อยเนาะ ข้างบนนะคะ เราก็จะปลูกเป็นพวกไม้ไผ่ให้หมดเลยเนาะ
อือหืออย่างนี้เขาไม่เรียกโพรงละอ้อมเขาเรียกอุโมงค์ยักษ์
ก็เราต้องการพื้นที่ใหญ่ๆใช่ไหมเราก็ต้องขุดออกไปเยอะๆ แล้วก็ที่เหลือค่ะบริเวณตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นร่องน้ำค่ะ
ว้าวตรงนี้ให้ของมันไหลไปใช่ไหม
ถูกต้องแล้ว แต่ว่าร่องน้ำนะคะ เราจะทำเป็นแถวยาวแบบนี้ไปเลยเนาะ โอเค ตรงนี้ก็จะทุบออกให้หมดเลยนะคะ
โอ้โหเดี๋ยวกันนะอ้อมนี่มันเหมือนบ้านเลยนะเนี่ยอยู่ที่นี่ดีกว่ามั้ง
เอาสูงสักกี่ชั้นดีอะ
โอ้แค่นี้ก็พอแล้วเผื่อเราตกลงมาน่าจะเดินขึ้นได้
โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็อุดรูให้เรียบร้อยนะคะ
โอ้ว้าวสุดยอดฐานทัพเลย
ก็เดี๋ยวเรามาทำน้ำอมตะกันก่อนดีกว่าเนาะ โอเค เราจะทำในนี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการพวกน้ำค่ะ มาทำร่องน้ำนะคะ
จะได้ไม่ต้องไปตัดข้างนอกเนาะ
โอเค เราจะราดน้ำไว้บริเวณตรงนี้เลยเนาะ โอเค ใช้ไหลทางเลยนะคะ
ไหลแล้วไหลแล้ว
ก็แบบว่าอาจจะต้องใช้น้ำเยอะนิดนึงนะ
เอ้ยแย่น้องหมูลงมาแล้วอะระวังตกลงไปนะลูก
เฮ้ยพี่เคน เอามันเป็นอาหารค่ำเลยดีปะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมันออกจะน่ารักก่อนหน้าตาเหมือนอ้อมเลย
<laughs> เดี๋ยวมันก็โตแล้ว
<laughs>
ลืมไปเขาไม่กินเนื้อพวกกันเองเนี่ย <laughs> โอเค ตอนนี้ก็ได้น้ำมาแล้วล่ะ เราได้ระดับน้ำที่เราพอใจนะคะ น่าจะได้แล้วล่ะ โอเคเรียบร้อย ตรงนี้ก็เคลียร์พื้นที่ค่ะ
ว้าวเสร็จแล้วอะเดะอ้อมมันเบี้ยวไปช่องหนึ่งวะเนี่ย
เบี้ยไปช่องหนึ่งเหรอ งั้นต้องทุบทิ้งอ่ะ
โอเคอุดตรงนู้นเนาะแล้วจะเอาอะไรมาอุดแล้วนี่ของมัน random ไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรนะ ค่อยๆอุดไปพี่เคน
โอ้โหงานงอกเลย
<laughs> สัตว์เพียบเลยอะดูดิ <laughs> โอเค ตรงนี้นะคะ เราต้องอุดพื้นตรงนี้ค่ะ โอเค เอาสัก2แถวนะ
เฮ้ยข้างนอกจะมืดแล้วอ้อมไปนอนกันดีกว่า
เอารีบขึ้นไปนอนกันดีกว่าพี่เคน เดี๋ยว creeper มา
โอ้ยเดี๋ยวขึ้นไงอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ยแย่แล้ว
เดี๋ยวมันทำลายฟาร์มเก็บของของเราซะก่อน
ช่วยด้วย <laughs> ขึ้นไม่ได้อ้อมน้ำมันแรงเกิน
<laughs> เอาเร็วมาเร็วขึ้นมาเร็ว
ไปด้วยไปด้วยหรอด้วยอุ้ย
มาแล้วมันมืดแล้วพี่เคนเร็วเข้า
โอเคนอนกันดีกว่า
โอเคพี่เคนมานอนตรงนี้ฐานทัพของเรา
อู้แปลบหันทับชั่วคราวเนาะ
โอ้ตอนนี้ไม้ไผ่โตแล้วว่ะดูดิ
อู้หวาพร้อมตัดเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวมีผู้บุกรุก
เฮ้ย monster ตัวแรกของเราว้าว ได้ค่าแล้ว
เอ้ย อย่าเพิ่งเจอมันนะดีแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวมันมาทำลายแผนการของเรา ก็เดี๋ยวเราต้องขุดตรงนี้นะคะ ให้เป็นร่องนะคะ ให้เป็นร่องยาวๆแบบนี้เลยเนาะ เป็นแถวยาวไปนะคะ ก็จะเป็นบล็อกเว้นบล็อกนะคะ
เอาไว้สำหรับให้ของมันตกลงไปใช่ไหม
ใช่ เวลาเราทุบไม้ไผ่นะคะ ของบางอย่างเนี่ยมันก็จะร่วงลงไปนะคะ แล้วก็จะลงน้ำค่ะ แล้วมันก็จะไปลงในกล่องนะ hopper ดูดลงไปนะคะ
แล้วเราก็ตามไปเก็บเลย
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน ได้เสื้อเกราะ Nether แล้วพี่เคนเต็มยศแล้ว
หาจริงดิพี่เคนยังไม่มีเลยอ่ะอุ้ยฉา
เอ้ยได้ที่สุดก็ได้แล้วชุดเกราะที่แกร่ง้ที่สุดใน
โอ
Nether
สุดยอด
โอเค แล้วก็ทุบต่อเลยเนาะ เดี๋ยวงานไม่เสร็จนะ เล็งมือกันหน่อย เดี๋ยวจะข้ามอีกรอบ
โอ้อ้าวอ้อมลงไปแล้ว
<laughs> น้องเต่าตกน้ำไปแล้วอ่ะรู้สึกว่าจะได้ไข่เต่ามา
<laughs> อ้อมก็ตกไปแล้ว
2-3 ใบนะเนี่ย
ลงกล่องไปเลยนะลาก่อย
<laughs> โอเคค่ะ บริเวณตรงนี้ก็ราดน้ำลงไปนะคะ นี่ได้แล้วหนึ่งมุมค่ะ แล้วก็ขุดตรงนี้ค่ะ ให้น้ำมันไหลมานะ แบบนี้นะคะ โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็อุดซะ เรียบร้อย
ถ้าไม่อุดนะมันจะเป็นสไลเดอร์ลงไปข้างล่างเลยนะ
<laughs> ของมันจะสไลเดอร์ลงไปเลยใช่ปะ
ใช่แล้วคนสร้างด้วย
โอ้โห รูโบรูเบลเลอร์เลย <laughs> โอเค ตรงนี้ก็เดี๋ยวนะคะ จะทำเป็นที่เก็บของดีกว่าเนาะ
แล้วสรรพสัตว์เต็มไปหมดเลยเนี่ย
น่าไม่เป็นไรให้น้องอยู่ไปก่อน เดี๋ยวน้องก็ไปแล้ว
ไปนี่คือไปเกิดใหม่ใช่ไหม
ใช่ <laughs> แล้วไปเกิดใหม่ โอเค ตรงนี้นะคะ วางกล่อง craft ไว้ดีกว่าเนาะ เราต้องการกล่องเพิ่มค่ะโอเคแล้วก็จะ craft กล่องเพิ่มเลยนะคะ พอจะมีไม้อยู่บ้างนะ เรียบร้อยค่ะ เราก็ทุบบล็อกตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วก็วางกล่องลงไปค่ะ 2 กล่องนะคะ ให้เป็นกล่องใหญ่ไปเลยเนาะ แล้วก็ตามด้วย hopper นะคะ เราจะวาง hopper ไว้ตรงนี้ค่ะ นี่ได้แล้วโอเค
เหมือนทุกครั้งเลยเนาะ
ตรงนี้ก็ทุบหินออกไปเลยเนาะ มันเป็นส่วนเกินนะคะ เอาออกไปก่อน เอาออกไปก่อน ตอนนี้ค่ะ บล็อกมันสลับสีกันมั่วไปหมดแล้ว
<laughs> เอ้ยไม่เป็นไรหรอกนะพวกความสวยงาม full color
ก็อย่างว่าแบบนี้นะมันต้องเป็นศิลปะนะ <laughs> เพราะว่าแบบว่าบล็อกมันได้สลับกันไปเยอะมากเลยอะ
<laughs> เปิดธรรมดาไม่พอนะเปิดเปื้อนด้วย
<laughs> รู้สึกว่าเปลืองช่องเก็บของมากเลยอะเพราะว่าบล็อกอะมันได้ไม่ซ้ำกันเลยอะ
ปัญหาคือขยะมันเยอะมากเลยเนี่ยขยะเนี่ย
<laughs> ใช่แล้วขยะก็เยอะ <laughs> เอ้ยแต่ของแร่ๆของดีๆเราก็ได้มาเยอะจากใน
<laughs>
Nether นะ
เอ้ยแต่แผ่นซีดีนี่มันกินช่องเหลือเกินพี่เคนว่า
<laughs> แผ่นซีดีก็ได้มาเยอะเหมือนกันนะ
เนาะไม่รู้ว่ามาทำไมเยอะแยะขนาดนี้
เราต้องทุบบล็อกหินขึ้นไปค่ะ ทุบขึ้นไปให้มันเป็นขั้นบันไดเนาะ
อ้อมอยู่ไหนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นกำลังจะแบบว่าขุดไปเรื่อยๆ
หาไม่เจอเนี่ยหายไปไหนแล้วอ่ะ
ขุดไปของมันก็หล่นไปด้วยนะ <laughs> รู้สึกว่าของเต็มตัวอีกแล้วอ่ะ โอเค เรียบร้อย ตายแล้วพี่เคน
อ้าวจ๊ะเอ๋
ได้บันไดมาแล้ว
ขึ้นมาได้ไงเป็นกระต่ายเหรอ
อย่าลืมปักทอสนะ พี่เคนมาปักทอสให้ด้วย
โอเค <laughs>
โอเคค่ะ เดี๋ยวดูระบบกันอีกทีเนาะ ตรงนี้นะคะ มีประตูปิดนิดหน่อยดีกว่านะคะ โอเคเรียบร้อย ได้ประตูรั้วมาแล้วพี่เคน
โอเคถ้าอย่างนั้นก็วางน้ำได้เลย
ตรงนี้นะคะก็จะราดน้ำลงไปค่ะ ให้มันไหลเข้าไปสู่ hopper นะคะ
แล้วก็ลงเหวไปเลย
<laughs> ไม่ลงดิ แต่มันจะดิ่งพระสุธาหมดนะของเนี่ย คนจะดิ่งแทนนะของไม่ได้ดิ่งนะ <laughs> แล้วก็บริเวณส่วนตรงนี้นะคะ มันเป็นส่วนเกินนะคะ มันอาจจะแบบว่าไม่ลงไปในน้ำเนาะเราก็จะทุบทิ้งไปเลยนะคะ
นะเพราะความสวยงามเพราะพวกนั้นเนี่ยก็พอแล้ว
ตรงนี้นะคะไว้ให้แพนด้าอยู่กันได้นะ <laughs> โอเค ทุบออกไปดีกว่าเนาะตรงนี้นะคะ ไม่เอาไม่เอาตรงนี้ไม่เอา
โอ้โหนี่ของยังเยอะอ้อมเก็บไม่ทันแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เคนเดี๋ยวเราจะได้ของอีกเยอะตอนลงในกล่องอะ่ะ
เฮ้ยเลือกเก็บอะไรดีเนี่ยโอ้ยเต็มเลยอ้อมขวาน Nether ก็มี
เฮ้ยขวาน netherite เหรอ
ใช้แล้วอยู่ตรงเนี้ย
เฮ้ยอยากได้อยากได้เดี๋ยวเราต้องทิ้งของไว้ก่อนจริงๆเราเอาของไปเก็บในกล่องนะไม่รู้จะเก็บอะไรดีเนี่ย
<laughs> เยอะเกิน
ของเต็มไปหมดแล้วดูดิกล่องก็เยอะนะ <laughs> ไม่รู้จะเก็บอะไรดีเนี่ยเอ้ยแต่ก็ได้เพชรมาบ้างนะวันเนี้ย
ปัญหาคือมันไม่ยอมรวมช่องกันเนี่ย
<laughs> เอ้ยของมันคนละประเภทไงอ๋อเพียบเลยเฮ้ยทองพี่เคนทองแท่งอย่าลืมเก็บนะได้มาแล้วขวาน
เป็นไงเก็บได้ป่ะ
netherite
ว้าวตอนนี้ของเราครบทุกอย่างแล้วดิสุดยอด
ได้ตอนนี้นะแบบว่าน่าจะครบแล้วแหละ
อะไรจะรวยขนาดนี้
เขาบอกว่าฟูมากเลย full color มากเลยตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> โอเคตอนนี้อุดนิดนึงเนาะเรียบร้อยพี่เคน
ตอนนี้ฟาร์มของเราก็เสร็จแล้วนะสวยงามว้าว
ตอนนี้นะคะฟาร์มของเราเนี่ยก็เป็นร่องน้ำแล้วนะคะเอาละอันนี้นะคะถ้าเกิดสมมุติว่าต้นไม้ไผ่เนี่ยมันโตได้ที่เนาะเราก็มาทุบไปนะคะมันก็จะ random สุ่มของนะคะตกลงไปในน้ำบางส่วนนะแต่ว่าบางส่วนก็ไม่ตกลงไปนะคะจริงๆเนี่ยมันต้องทำเป็นระบบของรถรางนะคะหรือว่ารถราง hopper นะคะวิ่งไปเก็บเนาะมันก็จะเก็บของได้หมดเลยนะ
ปัญหาคือเหล็กไม่มี
แต่เนื่องจากแบบว่าเราประสบปัญหานะคะแบบไม่มีเหล็กนะคะ <laughs> พอไม่มีเหล็กเนี่ยมันก็ทำพวกแบบรถรางไม่ได้เนาะเพราะว่ามันต้องใช้เหล็กจำนวนเยอะมากนะคะเราก็ทำเป็นระบบน้ำแทนนะคะ
มาพี่เคนทุบบ้างว้าวเป็นไงบ้างข้างล่าง
แต่ว่าของบางส่วนนะคะมันก็ยังคาอยู่ข้างบนเนาะแต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะลงมาในน้ำนะคะ
ข้างล่างเจ๋งมากมีอะไรเจ๋งๆมั่ง
กำลังดูมันกำลังล่วงลงมาแล้ว
ที่เจ๋งก็มีพ่อค้าด้วย
<laughs> เพราะคะเขามาเกิดตรงนี้พอดีเลย
ทุบก่อนทุบก่อน
มันบอกว่า <laughs> ไอ้ที่ฉันมาเกิดผิดที่หรือยังไงเนี่ย
มีอะไรลงไปบ้างอ่ะ
<laughs> โอ้บล็อกเพชรพี่เคน
ว้าวจริงดิอู้สุดยอด
เอ้ยจะรวยก็งานนี้นี่แหละ
ไม่เสียแรงที่ทำเนาะ
<laughs> เสียดายเนาะแบบว่าเหล็กไม่พอถ้าแบบว่าเหล็กพอนะป่านนี้ก็แบบว่าทำ hopper เก็บของได้หมดแล้วอ่ะ
โอ้ยอันนั้นคงมันน่าดูเลยเนาะ
ก็แค่เพิ่มจำนวนกล่องมันก็เก็บได้หมดอ่ะ <laughs> อันนั้นก็เกินไปโอ
ทุบเลย้ทุบเลยทุบเลย
ไม้ไผ่มันก็ลงมานะ <laughs> มันก็ random นะบางอันก็ไม่ได้ของนะ
มีบางอย่างไม่ยอมสุ่มเนาะ
อ๋อไม่เป็นไรอันนี้ก็เยอะแล้วใช้ได้ยันโลกหน้าเลยนะขอบอก
<laughs> เดี๋ยวพอมันโตแล้วมาทุบอีก
โอเคค่ะตอนนี้ของก็เริ่มโดนดูดลงมาลงในกล่องแล้วนะคะ
เป็นไงบ้างอ่ะ
ไหนดูดิหูได้เพชรค่ะแล้วก็กางเกงชุดเกราะเพชรนะคะไหนดูดิกล่องนี้
ว้าวสุดยอด
อ๋อกล่องนี้ก็เยอะเหมือนกัน
ไหนไหนไหนมาดูบ้างมาดูบ้าง
ดูดิแอปเปิลทองก็มีนะนี่แอปเปิลทอง enchant นะพี่เคนเอาเก็บไปกินได้
อ๋อจริงดิโอ้สุดยอด
อุ้ยมี pickaxe netherite เนี่ยพี่เคนเอาไปดิ
โอเคอุ้ยแอปเปิลทองอุ้ยอยากกินกำลังหิวเลย
เฮ้ยถ้าแบบว่าเราทุบบล็อกอีกนะมันก็น่าจะสุ่มของดีได้อีกเพิ่มอีกนะ
เนาะเรามันโตกันเนาะ
เฮ้ยพี่เคนบล็อกเพชรเอ้ยเพชรอยู่ตรงนี้
อุ้ยแจมแมว
พี่เคนมาเก็บไว้นะ
โอเคโอเค
บล็อกเพชรเก็บไปเลย
เฮ้ยอ้อมของเริ่มเยอะแล้วอะเราไปนรกกันดีกว่า
โอเคค่ะเดี๋ยวก็จะไปเกาะ Nether กันดีกว่าเนาะเฮ้ยพี่เคนเสื้อเกาะ Netherite เอาเป้าเอาเป้า
เฮ้ยมามามาส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย
อะไรมาแล้วเต็มชุดพอดีเลยเราสองคนน่ะเคพี่เคนเขาเก็บมาให้แล้วนะมาเอาที่เขาได้เลย
โอเคของฟูขนาดนี้เราไปถล่มนรกเล่นกันดีกว่า
ก็น่าสนนะพี่เคนชุดเกราะเต็มยศอย่างเงี้ยแบบว่าน่าจะไป fight กับพวก Piglin นะ <laughs> เขาบอกว่า
โหคงมันน่าดูเลยอะ
Piglin นี่ร้องไห้เลย
<laughs> เตรียมของเสร็จยังอ่ะโอ้ช้อปปิ้งอะไรนานเนี่ย
แล้วดิของมันเต็มตัวเนี่ยต้องทิ้งอ่ะบางอันแบบไม่ต้องใช้อ่ะขยะขยะอย่างเยอะเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเราได้เห็ด warp มาด้วยนี่
หาอย่างนี้ต้องไปปลูกกันแล้ว
เฮ้ยเขามีต้นหญ้าสำหรับปลูกเห็ด warp ไปด้วยอ่ะ
โอ้สุดยอดครบเครื่องเลยนะเนี่ย
แต่พี่เคนอยากปลูกก็ไปปลูกเลยนะ
โอเคโอเคถ้างั้นไปถล่มนรกเสร็จเดี๋ยวมาปลูกกัน
อยู่ในกล่องเยอะแยะเลยอะไปเลย
เสร็จยังนี่อ้อมดูพี่เคนได้มาบล็อก
อ๋อ
emerald
ชุดเกราะ Netherite เต็มชุดแล้วพี่เคน
ใช่แล้วแจ่มเมา
<laughs> emerald ก็ได้มาหลายบล็อกอยู่นะ
ไปไปไปลุยนรกกันดีกว่า
ตอนนี้สัตว์เพียบไปอะที่บ้านของเราอะ
ลุยไงลุยไงจะถึงแล้ว
เดี๋ยวเขาจะต่อไปเกาะ Nether นะ
นี่พี่เคนนะสะสมมา obsidian น่ะไว้ต้องเยอะหน่อยน่าจะพอเนี่ย
เออน่าไปน่าไปพี่เคนไปเป้า
โอเคอุตส่าห์เก็บไว้ตั้งแต่วันแรกเลยนะเนี่ย
เพราะว่าเกาะอื่นไม่น่าจะมีอะไรแล้วแหละน่าจะเป็นเกาะธรรมดาแต่ว่าเกาะ Nether เผื่อว่าจะมีของให้เราเก็บนะลองไปดูก่อนนะ
อะไรอ้อมระวังร่วงนะ
เฮ้ยสบายมาก
อย่าเอาบล็อก powder ไปวางนะอ้อมร่วงเลยนะ
<laughs> พี่เคนเอา obsidian มาให้ด้วยดิ
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่เคนวางให้
เอาละถึงแล้ว
เย้ชโยอุ้ยมาตั้งไกลแน่มีอะไรบ้างอ่ะ
ทำไมเกาะมันมีอยู่แค่กระจึงเดียวเนี่ย
จีมีแค่สองต้นเนี่ยเหรอ
ไม่เห็นมี Piglin กับ Hoglin เลยอ่ะ
<laughs> นั่นนี่ของใส่น้ำไปนรกนะเนี่ยอ้อม
เฮ้ยชุดเกราะ diamond พี่เคนอย่าลืมเก็บนะ
โอเคไปทำไมอ่ะโอ้ที่เราใส่เจ๋งกว่าอีกอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราเจอประตู Nether แล้ว
ว้าวมาสร้างต่อกันดีกว่า
แต่ว่าเป็นประตู Nether ที่แบบว่าชำรุดนะใช้แค่บางอันเองพี่เคนหาเร็ว
ไปเร็วไปเร็ว
เอาไฟแช็กมาด้วยนะ
โอเคเตรียมมาพร้อมแล้ว
ฮะถึงแล้ว
เราพร้อมที่จะตกนรกกันแล้วเรียบร้อยวันนี้
<laughs> เอ้ยไปบ่อยแล้วยังไม่ชินอีกเหรอ
<laughs>
มาเร็วมาเร็วมาทำประตู Nether ให้หน่อยเร็ว
เดี๋ยวเก็บเห็บอยู่นี่ของแพงต้องเก็บไปก่อนมาแล้วมาแล้วตรงนี้เหรอ
ใช่ตรงนี้ล่ะ
อ๋อเดี๋ยวนับช่องแป๊บไอเราก็ไม่ค่อยถนัดนะประตูนรกเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขึ้นก่อนทำไมมันยากเจนแสนเข็ญขนาดนี้โอเคมาฮึบฮึบนี่จะสลาวนี่แน่
เอาจุดไฟแช็กเลยพี่เคน
พร้อมยังอ้อม
พร้อมแล้ว
มา3 2 1ชั่วนี่เรียบร้อย
มาไปทัวร์ดิ
แต่เวลาถล่มนรกกันแล้วยาฮ
มันจะมีอะไรในนั้นเข้าไปูดูก่อนดิจะเป็นเกาะลอยฟ้าเหมือนในนี้ปะ
ชวบ
<laughs> ไหนไหน
อะไรเนี่ยเอ้ยทำไมมันไม่มีพื้นน่ะ
อะไรเหรอ <laughs> เฮ้ย
เกือบตกอ่ะ
เย้ยเกาะ Nether กลายเป็นเกาะว่างเปล่าไปแล้วอ่ะ
โอ้โห เกือบหน้าทิ่มเนี่ยพื้นมีให้แค่นี้เหรอ
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะเขาต้องการที่เราเอาชีวิตรอดในโลกของปกติบนเกาะลอยฟ้าเท่านั้นนะส่วนอีกเกาะ Nether เนี่ยเขาไม่ต้องการให้เรามาเพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่เลย
โอ้ไม่ ย
ป้าพี่เคนกลับไปฟาร์มของทุบของกันต่อดีกว่า
ได้เลยได้เลยไปฟังอัตโนมัติของเรากันต่อดีกว่า
เผื่อว่าจะ random ได้ emerald กับเพชรเยอะๆไง ก็โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เราก็ขอเล่น Minecraft เอาชีวิตรอดทุบของสุ่ม random ได้ของบนเกาะลอยฟ้าในตอนที่ 3 ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าเกิดใครชอบทุบของ random แบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราเนี่ยทำคลิป Minecraft ต่อไปด้วยนะ
แล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้เราสองคนต้องไปก่อนแล้วจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบาย